สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sportbar Man United Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดงตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เริ่มต้นที่ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล 2024-2025 รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 นะคะ เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนทางด้านของแอตเลติกบิลเบา โดยผลนัดแรกแมนยูบุกไปถล่มบิลเบามาก่อนเลยล่ะค่ะ 3-0 นัดนี้รูเบน อโมริมยังคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากเกมที่บุกไปชนะบิลเบานัดแรกมานะคะ โดยคอบบี้ไมนู เมสันเมาส์ และคริสเตียนอิริกเซนนั้นเป็นแค่ตัวสำรองแล้วค่ะ ผลปรากฏว่าแมนยูเปิดบ้านถล่มแอตเลติกบิลเบาไป 4-1 แม้ว่าจะโดนบิลเบาออกนำไปก่อนในครึ่งแรกนะคะ แต่หลังจากนั้นปีศาจแดงก็ยิง 4 ลูกรวดในครึ่งหลัง จากเมสันเมาส์ 2 ประตู บวกกับคาเซมิโร่และรัสมุสฮอยลุนคนละประตูค่ะ ทำให้รวมผล 2 นัด แมนยูผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยประตูรวม 7-1 จะเข้าไปพบกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะ หลังจบเกมรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูเปิดเผยว่าครึ่งแรกเกมเต็มไปด้วยความกดดัน หลังทีมเสียประตูตั้งแต่ต้นถึงแม้จะมีโอกาสยิงหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถตามตีเสมอได้ทำให้เขารู้สึกกังวลอยู่บ้าง แม้ไม่ถึงกับตื่นตระหนก แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องควบคุมอารมณ์และความคิดเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในครึ่งหลัง เมื่อมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นสำรอง โดยเฉพาะการส่งอามัด ดิยาโลลงสนาม ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนจังหวะเกมให้ไหลลื่นขึ้นอย่างชัดเจน ขณะที่เมสันเมาส์แสดงความทุ่มเทอย่างเต็มที่ ทั้งการไล่บอลและการเคลื่อนที่ในแดนหน้า พร้อมกับทำ2ประตูในเกมนี้ ถือเป็นผลงานที่สะท้อนถึงคุณภาพที่เขามีอย่างแท้จริง นอกจากนี้คอบบี้ไมนูยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วง 10 นาทีสุดท้ายของเกม แม้จะเป็นผู้เล่นอายุน้อย แต่ก็มีบทบาทสำคัญในการควบคุมจังหวะ และเติมพลังให้ทีมในช่วงเวลาชี้ขาด ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าทีมไม่ได้พึ่งพาแค่ตัวจริงเพียงอย่างเดียว แต่ตัวสำรองก็สามารถลงมาช่วยทีมและเปลี่ยนเกมได้เช่นกัน นอกจากนี้อโมริมยังกล่าวชื่นชมทีมบิลเบาที่แม้จะตกรอบ แต่ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในทั้งสองนัดของรอบรองชนะเลิศ พวกเขาครองบอลได้ดี มีรูปแบบการเล่นที่อันตราย และยังสามารถสร้างปัญหาให้แนวรับของแมนยูได้ตลอด แม้จะไม่มีสองพี่น้องอย่างเอียกี้และนิโก้วิลเลียมส์ในสนามก็ตาม แม้ผลการแข่งขันจะจบลงด้วยสกอร์ขาด แต่เกมไม่ได้ง่ายอย่างที่ตัวเลขแสดง ทีมต้องอดทน รอจังหวะ และค่อยๆกลับมาคุมเกมจนสามารถพลิกสถานการณ์ได้สำเร็จ ถือเป็นผลงานที่คู่ควรกับการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ สำหรับเกมนัดชิงชนะเลิศที่ต้องพบกับสเปอร์ อโมริมเชื่อว่าจะเป็นเกมที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก เนื่องจากว่าทั้งสองทีมต้องการคว้าแชมป์เพื่อชดเชยผลงานในพรีเมียร์ลีกที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ทั้งแมนยูและสเปอร์รู้จักกันดี เพราะอยู่ลีกเดียวกัน ทำให้เกมนี้อาจตัดสินกันที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆและแรงจูงใจของนักเตะ การเข้ารอบชิงไม่ใช่จุดจบ เพราะหากไม่ได้แชมป์ก็เหมือนยังไม่ได้ถึงเป้าหมาย ทีมจึงจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อคว้าถ้วยรางวัลและตอบแทนแฟนบอลที่สนับสนุนอย่างไม่เปลี่ยนแปลง สำหรับนัดชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล 2024-2025 แมนยูจะดวลกับสเปอร์นะคะ ซึ่งเป็นสโมสรร่วมเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในวันพุธที่ 21 พฤษภาคมนี้เวลา 2 นาฬิกา ณ สังเวียนซานมาเมส เมืองบิลเบา ประเทศสเปนค่ะ จากนั้นไปดูกันที่ความพร้อมก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 36 ของฤดูกาลนะคะ ปีศาจแดงจะเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนี้เวลา 20:15 นาที ปัจจุบันแมนยูรั้งอันดับที่ 15 ของตารางคะแนนมีอยู่ 39 คะแนนค่ะ 6 นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลย แพ้ 4 เสมอ 2 เกมนี้ยังไม่สามารถใช้งานลีซันโดร มาร์ติเนส โจชัว เซิร์กเซ่ มาไทส์ เดลิก เอเดน เฮเวน โทบี้ คอลิเยอร์ เดียโก ดาโล เนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บนะคะ คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูอังเดร โอนาน่า กองหลังประกอบไปด้วยลุคชอ แฮร์รี่ แม็กควาย และเลนี่โยโร ส่วนกองกลางคาดว่าจะเป็นนูแซมาสราอุย คอบบี้ไมนู คาเซมิโร่ และแพทริก ดอกู แนวรุกคาดว่าจะใช้งานบรูโน่ แฟร์นันด์ส อเลฮันโดร กานาโช คอยปั้นเกมให้กับราสมุส ฮอยลุนที่คาดว่าจะลงเป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดค่ะ แมนยูชนะมา 2 ครั้ง และเวสต์แฮมชนะมา 3 ครั้ง จากนั้นไปดูกันที่ปัญหาของแมนยูที่ต้องเผชิญอยู่ในตอนนี้คือฟอร์มที่ตกอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้อีกครั้งนะคะ หลังจากบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด 3-4 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้ทีมเนี่ยไม่สามารถคว้าชัยในลีกได้ติดต่อกันถึง 6 นัด เก็บได้เพียงแค่ 2 คะแนนค่ะ แล้วก็หล่นไปอยู่อันดับที่ 15 ของตารางคะแนน ความพ่ายแพ้ในนัดนี้ก็นับเป็นเกมที่ 16 ของฤดูกาลนะคะ ที่ทีมต้องพบกับความปราชัย ซึ่งถือเป็นสถิติที่น่ากังวลอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะสำหรับทีมที่เคยเป็นหนึ่งในขาใหญ่ของวงการฟุตบอลอังกฤษ สถิติ 6 นัดล่าสุดของแมนยูในพรีเมียร์ลีกสะท้อนถึงปัญหาที่รุมเร้าเข้ามานะคะ ทั้งการขาดความแน่นอนในแนวรับ การจบสกอร์ที่ไม่เฉียบคม และความไม่สม่ำเสมอของนักเตะตัวหลักละค่ะ โดย 6 นัดล่าสุดมีผลงานดังต่อไปนี้นะคะ พวกเขาแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-1 เสมอแมนซิตี้ 0-0 แพ้นิวคาสเซิล 1-4 แพ้วูฟแฮมตัน 0-1 เสมอบอร์นมัธ 1-1 และแพ้เบรนท์ฟอร์ด 3-4 ซึ่งชัยชนะครั้งล่าสุดของทัพปีศาจแดงเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 16 มีนาคมเลยนะคะ ซึ่งเป็นเกมที่สามารถบุกเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-0 ได้อย่างสวยงาม นับจากนั้นเป็นต้นมาค่ะ ทีมของรูเบน อโมริมก็ยังไม่สามารถกลับมาคว้าชัยได้อีกเลยนะคะ สถานการณ์เช่นนี้กำลังสร้างแรงกดดันอย่างหนักต่อทั้งนักเตะแล้วก็ผู้จัดการทีม โดยเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลที่กำลังจะปิดฉากลงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าค่ะ หากยังไม่สามารถเรียกฟอร์มกลับมาได้ ก็อาจจะส่งผลต่อเป้าหมายระยะยาวของสโมสร อย่างการคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าค่ะ นอกจากนี้นะคะแมนยูก็เตรียมที่จะเข้าสู่ช่วงของซัมเมอร์อันดุเดือดในตลาดซื้อขายนักเตะแล้วล่ะค่ะ โดยมีเป้าหมายชัดเจนภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม ที่ต้องการปฏิวัติทีมครั้งใหญ่นะคะ หลังจบฤดูกาลอันน่าผิดหวัง ซึ่งปีศาจแดงเนี่ยหล่นไปอยู่อันดับที่ 15 ของพรีเมียร์ลีก จากรายงานของ Daily Star ระบุว่า บอร์ดบริหารพร้อมที่จะเปิดทางให้อโมริมสร้างทีมใหม่โดยสมบูรณ์ แต่ด้วยข้อจำกัดด้านการเงินตามกฎ Financial Fair Play สโมสรจำเป็นต้องปล่อยนักเตะหลายรายออกไปก่อนแล้วค่ะ เพื่อที่จะระดมทุนสำหรับการเสริมทัพที่ตอบโจทย์ในระบบ 3-4-2-1 อันเป็นสไตล์เฉพาะของอโมริมนะคะ แม้จะมีแนวโน้มโละทีมยกแผง แต่ก็ยังมีนักเตะ4รายที่ได้รับการยืนยันว่าห้ามขายโดยเด็ดขาดค่ะ ได้แก่บรูโน่ แฟร์นันด์ส กัปตันทีมผู้เป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกนะคะ แฮร์รี่ แม็กควายกองหลังตัวเก๋าที่มีบทบาทในห้องแต่งตัว อามัด ดิยาโลเนี่ยเป็นตัวรุกดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองจากโค้ช และแพทริก ดอกู แข้งใหม่ที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นตั้งแต่ย้ายมาในตลาดหน้าหนาว ส่วนผู้เล่นรายอื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีและมาคัส แรดฟอร์ด ต่างก็มีท่าทีชัดเจนว่าจะอำลาทีมนะคะ ขณะที่นักเตะอย่างคอบบี้ไมนู ลุคชอ มานูเอล อูกาเต้ คาเซมิโร่ ราสมุส ฮอยลุน มาไทส์ เดลิก โจชัว เซ็กเซ่ และคริสเตียน เอริกเซน ต่างก็มีโอกาสถูกปล่อยตัวหากว่ามีข้อเสนอที่เหมาะสมค่ะ ในรายของอเลฮันโดร กานาโชปีกอนาคตไกลก็เป็นอีกคนที่อาจจะต้องเก็บกระเป๋านะคะ หากว่ามีสโมสรจ่ายค่าตัวตามที่ปีศาจแดงตั้งไว้อยู่ที่ 65 ล้านปอนด์ โดยมีเชลซีแสดงความสนใจอย่างจริงจัง อย่างไรก็ตามค่ะ กานาโชเองเขาเกิดอาการลังเลนะคะ แล้วก็ต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับบทบาทภายใต้การคุมทีมของมาเรสกา อโมริมเนี่ยยังส่งสัญญาณด้วยนะคะว่าฤดูกาลหน้าจะให้โอกาสแข้งดาวรุ่งจากอะคาเดมี่มากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งก็นับเป็นการเปลี่ยนผ่านที่น่าจับตามองของปีศาจแดงภายใต้ผู้นำยุคใหม่นะคะ ด้าน1ใน4ของนักเตะที่อโมริมห้ามขายอย่างบรูโน่ แฟร์นันด์สก็ตกอยู่ท่ามกลางกระแสข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปร่วมทีมในซาอุดิอาระเบีย โดยเฉพาะจากอัลฮิลาลสโมสรยักษ์ใหญ่ที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังค่ะ แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่าเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอให้ปีศาจแดงพิจารณาในเร็วๆนี้ อโมริมนั้นออกมายืนยันหนักแน่นนะคะว่าบรูโน่จะไม่ย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน พร้อมกับย้ำถึงความสำคัญของกัปตันทีมชาวโปรตุเกสรายนี้ต่อโครงการสร้างทีมในระยะยาว โดยบอกว่าเขาคือผู้นำของเราเป็นกัปตันทีมและเป็นหนึ่งในผู้เล่นระดับโลก ดังนั้นการมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมอื่นย่อมไม่ใช่เรื่องแปลก แต่สำหรับเราแล้วบรูโน่คือแกนหลักที่เราต้องการรักษาไว้ และไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้แต่อย่างใด ปัจจุบันเนี่ยบรูโน่ แฟร์นันด์สวัย 30 ปียังคงเป็นกำลังสำคัญของปีศาจแดงนะคะ โดยเจ้าตัวลงสนามให้สโมสรไปแล้ว 285 นัด ยิงได้ 98 ประตูและอีก 85 แอสซิสต์จากทุกรายการ เขายังมีสัญญาอยู่กับทีมไปจนถึงปี 2027 ทำให้สโมสรยังมีสิทธิ์ควบคุมอนาคตของนักเตะรายนี้อย่างเต็มที่ค่ะ โดยการยืนยันจากอโมริมครั้งนี้ก็น่าจะทำให้แฟนของปีศาจแดงรู้สึกอุ่นใจไม่น้อยเลยนะคะ ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงหลายด้านของทีมในช่วงปิดฤดูกาล ขณะที่บทบาทของบรูโน่ในทีมยังคงเป็นหัวใจสำคัญ ทั้งในแง่เกมรุกและการนำทีมในสนามต่อไป ฝั่งอเลฮันโดร กานาโชซึ่งเป็นปีกดาวรุ่งของปีศาจแดงก็ออกมายุติกระแสข่าวลือเรื่องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกันนะคะ โดยยืนยันว่าเขายังมีความสุขดีกับต้นสังกัด และยังเคารพในสัญญาที่ผูกพันกันอยู่ค่ะ แข้งทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 20 ปีตกเป็นกระแสข่าวย้ายทีมอย่างหนักในช่วงหลังนะคะ เนื่องจากฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอ โดยเฉพาะปัญหาในการจบสกอร์ที่ทำให้ทีมเนี่ยพลาดโอกาสสำคัญหลายต่อหลายครั้ง ส่งผลให้มีรายงานว่าปีศาจแดงอาจพิจารณาปล่อยตัวเขาหลังจบฤดูกาลนี้ โดยในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ ทั้งนาโปลีและเชลซีต่างแสดงความสนใจที่จะคว้าตัวกานาโชไปร่วมทีม แต่ว่าดีลดังกล่าวก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ และเจ้าตัวเองก็ยังคงได้รับโอกาสลงสนามกับทีมอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดกานาโชก็ได้แสดงจุดยืนชัดเจนผ่านสื่อแล้วค่ะว่า ทราบดีว่ามีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของตน แต่ยังมีสัญญากับปีศาจแดงจนถึงปี 2028 แล้วก็มีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ แม้ว่าปีศาจแดงจะยังไม่มีการเจรจาต่อสัญญาใหม่กับกานาโชในเวลานี้ แต่ว่าสโมสรยังมีออปชั่นในการขยายสัญญาออกไปอีก1ปีนะคะ ซึ่งอาจจะถูกนำมาใช้ในอนาคต ทั้งนี้ท่ามกลางข่าวลือและแรงกดดัน ดาวรุ่งรายนี้ยังคงมุ่งมั่นแสดงผลงานเพื่อยึดตำแหน่งในทีมต่อไปอย่างเต็มที่ค่ะ ไปดูยูเวนตุสค่ะแสดงความสนใจคว้าตัวราสมุสฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งของปีศาจแดงมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมองว่าเขาเป็นทางเลือกที่เหมาะสมในการเข้ามาแทนที่ดูซานวลาโฮวิชที่มีแนวโน้มอำลาสโมสรหลังหมดสัญญาในปีหน้านะคะฮอยลุนวัย 22 ปีย้ายจากอตาลันตามาอยู่กับปีศาจแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ด้วยค่าตัวราว 60 ล้านปอนด์แต่ว่ากลับทำผลงานไม่เข้าเป้าเท่าที่คาดหวังแล้วค่ะแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่น่าจดจำอย่างเช่นการยิงประตูตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเกมที่เสมอกับบอร์นมัธ1-1 เมื่อปลายเดือนเมษายนนะคะ อย่างไรก็ตามเขายังไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างสม่ำเสมอนำไปสู่เสียงวิจารณ์ถึงความคุ้มค่าของการลงทุนแล้วค่ะ แม้ผลงานจะไม่เป็นไปตามความคาดหวังในอังกฤษนะคะแต่ว่าฮอยลุนเนี่ยยังคงได้รับความสนใจจากสโมสรในอิตาลี โดยเฉพาะยูเวนตุสซึ่งยังมีความชื่นชมในศักยภาพของเขาตามรายงานจากดานิเอเล่ ลองโกของกาโชเมกาโตระบุว่าม้าลายได้เริ่มต้นกระบวนการเจรจากับแมนยูแล้วล่ะค่ะโดยมีเป้าหมายในการนำตัวฮอยลุนมาเสริมแนวรุกหลังจากที่สโมสรจะต้องเสียรองดานโกโลมัวนี่จากแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งจะหมดสัญญายืมตัวแล้วก็ไม่สามารถขอยืมต่อจากปารีสแซงต์แชร์แมงได้นะคะ โดยคริสเตียโน จิอันโตลีผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรยูเวนตุสได้เริ่มติดต่อกับตัวแทนของฮอยลุนแล้วก็มีรายงานด้วยแหละค่ะว่าการพูดคุยเบื้องต้นเป็นไปในทิศทางบวกจนถึงขั้นที่ทีมดังจากซีเรียอาเตรียมเดินหน้าเต็มที่เพื่อคว้าลายเซ็นของกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กรายนี้ค่ะ และนั่นคือข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดงตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมพูดจาภาษาปีศาจแดงกับ topic ที่ว่าคิดไหมที่แมนยูอันดับที่ 15 จะลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพูดคุยกันได้ใน Sportbar News Live วันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม 2568 เวลา 19:30 น.ค่ะ